เตือนภัยคนที่ชอบเที่ยวป่า ขึ้นดอย หรือเดินถ้ำ เพราะเชื่อว่าหลายคนอยากไปสัมผัสกับอากาศเย็นๆจากสถานที่เหล่านี้ แต่รู้หรือไม่ว่าธรรมชาติที่สวยงามก็อาจจะแฝงโรคตามมาก็ได้ โรคบางชนิดอาจทำปฏิกิริยากับร่างกายจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ เช่น โรคมาลาเรีย เป็นโรคติดเชื้อโปรโตซัวพลาสโมเดียม ที่มียุงก้นปล่องเป็นพาหะนำโรค เมื่อยุงก้นปล่อง ยุงที่มีเชื้อกัด จะทำให้เกิดอาการหนาวสั่น ปวดเมื่อยตามตัว หลังจากที่ถูกยุงกัดประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ทั้งนี้อาจเกิดอาการภายหลังได้นานถึง หนึ่ง เดือนถึง หนึ่ง ปี เนื่องจากเชื้อแฝงอยู่ที่ตับดังนั้นหากมีอาการคล้ายโรคมาลาเรีย ภายในระยะเวลาดังกล่าว ให้รีบพบแพทย์ และแจ้งประวัติในการเดินเข้าป่าให้แพทย์ทราบ บริเวณที่มีโอกาสพบยุงก้นปล่อง มักจะเป็นแหล่งที่มีน้ำนิ่ง น้ำขัง เช่นน้ำขังตามเปลือกไม้ และกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงที่สำคัญ การป้องกันตนเองไม่ให้ยุงกัด โดยสวมเสื้อผ้าปกคลุมแขนขาให้มิดชิด ทายากันยุง จุดยากันยุง นอนในมุ้งหรือเลือกพื้นที่พักแรมบริเวณห่างไกลจากแหล่งน้ำนิ่งน้ำขัง โรคไข้รากสาดใหญ่หรือโรคสครับไทฟัส เป็นโรคติดเชื้อริกเกตเซีย มีตัวไรอ่อน เป็นพาหะนำโรค เมื่อถูกตัวไรอ่อนกัด จะทำให้เกิดอาการไข้สูง หนาวสั่น ปวดศีรษะ ไอ ตาแดง คลื่นไส้อาเจียน หลังจากถูกกัดประมาณ สิบถึงสิบสอง วันบริเวณที่พบไรอ่อนมักอยู่ตามพุ่มไม้ ใต้ใบไม้แห้ง และใต้ป่ารกทึบ พบมากในฤดูหนาว ซึ่งเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินป่า ซึ่งโดยปกติแล้วตัวไรอ่อนจะมีขนาดเล็กมากประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร มักมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นและไม่รู้สึกเจ็บเมื่อโดนกัด สำหรับการป้องกันตนเองควรทาแป้งกันแมลงตามแขนขา สวมเสื้อผ้าและถุงเท้าให้มิดชิด มีผ้าพันคอพยายามการหลีกเลี่ยงการเดินผ่านพุ่มไม้หรือนั่งบนต้นหญ้า และก่อนกางเต็นท์ให้ทำความสะอาดที่พัก และบริเวณโดยรอบให้โล่งเตียน หลังจากนั้นแนะนำให้อาบน้ำสระผมรวมถึงทำความสะอาดเสื้อผ้าเพื่อป้องกันตัวไรที่ติดตามเสื้อผ้า โรคฮิสโตพลาสโมซิส เป็นโรคที่เกิดจากการหายใจเอาสปอร์เชื้อราเข้าสู่ร่างกาย พบได้ในสิ่งแวดล้อม สามารถเติบโตได้ดีในดินที่มีมูลนกหรือมูลค้างคาวจำนวนมาก สถานที่เสี่ยง เช่น ถ้ำ โพรงไม้ที่มีนก ค้างคาวอาศัยอยู่ หลังจากสัมผัสเชื้อประมาณ สามถึงสิบเจ็ด วัน ส่วนมากประมาณร้อยละเก้าสิบจะมีอาการเพียงเล็กน้อย คล้ายเป็นหวัดหรือไข้หวัดใหญ่ อย่างไรก็ตามบางส่วนอาจมีอาการลงปอด โดยมีอาการไข้ ไอ เหนื่อยล้า ปวดเมื่อยตามร่างกาย หนาวสั่น ปวดศีรษะ และเจ็บหน้าอกได้ สำหรับการป้องกันตนเอง หลีกเลี่ยงการเข้าป่าไปในพื้นที่ที่มีเสี่ยงต่อการติดเชื้อราเช่น ถ้ำ โพรงไม้ หากจำเป็นต้องเข้าไปทำงานในบริเวณที่มีความเสี่ยง แนะนำให้สวมหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าห้า ทุกครั้ง หากกลับจากการเดินป่าแล้วพบอาการเจ็บป่วยหรือภาวะผิดปกติที่สงสัยอาจจะเกิดจากการท่องเที่ยว แนะนำให้ไปพบแพทย์ พร้อมทั้งแจ้งประวัติการเดินป่าให้แพทย์ทราบเพื่อประโยชน์ต่อการวินิจฉัยและรักษาโรค